เรื่องอะไรกันบ้างก็คือช่วยเรื่องการงานความรักนะคะ บางคนมาของาน บางคนมาขอเอ่อผู้ชายที่ดีนะคะสำหรับวันนี้นะคะปามาขอเรื่องงานนะคะ แล้วก็มาขอความรักด้วยนะคะเพราะยังไม่มี เดี๋ยวเราจะไปฟังประวัติของย่าแฝงนะคะ จากน้องๆที่อยู่ที่นี่นะคะ หรือว่าพี่ๆที่เขาขายของที่นี่กัน
คู่นี้ได้ไหม
ขอนมเลยเหรอ เลิศเธอเลิศมากเลยอ่ะ
เพราะว่าก่อนก่อนจะทำนมอะแม่รำไปฝันว่ารำบ่อยมาก
แล้วทีนี้ก็ถูกหวยเลยสามงวดติด
ใช่ ใช่
ก็ได้นมคู่นี้มาเลย
ใช่
เริ่มต่อไปที่จะขออยากขออะไร
ขอมิเจียเจียเจียแม่จะให้พี่คนในช่องนี้ติดตามลูกสาว
ได้แน่แล้วถ้าคราวนี้ได้จะทำอะไรให้ให้ย่า
เปิดโชว์
เปิดโชว์
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ย่าเลย
ไม่ได้
มีวันปิดไหมคะพี่
ไม่มีค่ะ เปิดยี่สิบเอ่อ เปิดทุกวัน แต่เปิดเจ็ดโมงเช้าถึงสี่ทุ่มจ้ะ
ฝากกดติดตามปาปิ่นเกล้าด้วยนะคะ แล้วปาจะทำคลิปดีๆออกมาให้เพื่อนๆชมค่ะ
ปาลืมบอกไปค่ะไหว้ย่าเสร็จแล้วอย่าลืมไหว้พระพิฆเนศที่อยู่ฝั่งสอนอด้วยนะคะ